ลูกค้าคะลูกค้าคะวันนี้นะคะลิเดียจะพาไปดูสองโปรค่ะที่จัดโปรโมชั่นลดราคาเยอะมากๆค่ะถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้นจะมีโปรไหนบ้างตามไปเลย เริ่มที่แบรนด์แรกเลยค่ะแบรนด์ Toshiba ค่ะจะมีสินค้าตัวไหนบ้างตามไปเลย ตัวแรกเลยเครื่องซักผ้าสองถังสิบเอ็ดกิโลของแบรนด์ Toshiba ค่ะราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไปกันต่อที่สิบสามกิโลกันบ้างค่ะลูกค้าขาของแบรนด์ Toshiba เช่นเดียวกันค่ะเราขายเพียงแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะไปกันต่อที่สิบสี่กิโลค่ะลูกค้าขาสิบสี่กิโลของแบรนด์ Toshiba ของเราก็มีนะคะถังใหญ่ใช้งานง่ายค่ะลูกค้าขาเราขายเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และใครที่อยากได้สิบหกกิโลซักผ้านวมได้ค่ะและตัวนี้เลยค่ะลูกค้าขาสิบหกกิโลสองถังค่ะเราขายเพียงแค่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีหลากหลายสีให้เลือกค่ะสำหรับตู้เย็นประตูเดียวของแบรนด์ Toshiba ค่ะ ห้าจุดสอง คิวเราขายเพียงแค่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท มาอีกนิดนึงค่ะสำหรับตู้เย็น Toshiba หกจุดสี่ คิวค่ะลูกค้าขาเราขายเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองประตูเราก็มีค่ะสำหรับตู้เย็นของแบรนด์ Toshiba ค่ะลูกค้าขาและนี้เลยค่ะ หกจุดเก้า คิวค่ะลูกค้าขาเราขายเพียงแค่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไปกันต่อที่ตู้เย็นตัวนี้ค่ะลูกค้าขา หกจุดสี่ คิวของแบรนด์ Toshiba ค่ะลูกค้าขาไม่ต้องกดละลายน้ำแข็งเองตัวนี้ละลายน้ำแข็งอัตโนมัติค่ะเราขายเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ไปกันต่อกับแบรนด์ LG กันบ้างค่ะจะมีสินค้าตัวไหนตามเลยมากันต่อที่แบรนด์ LG กันบ้างค่ะสำหรับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติทางเดียวค่ะลูกค้าค่ะและตอนนี้ติดยอดฮิตขายดีเพราะของเราขายถูกที่สุดและขายถูกกว่าร้านอื่นๆค่ะลูกค้าค่ะสำหรับเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะคะลูกค้าค่ะราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะลูกค้าจะรับประกันมอเตอร์ถึงสิบปีกันเลยทีเดียวค่ะและเรานะคะมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นนะคะสิบหกกิโลค่ะหรือจะเป็นนะคะลูกค้าค่ะสิบห้ากิโลก็ดีค่ะและที่ใหญ่สุดนะคะลูกค้าขายี่สิบเอ็ดกิโลไม่ว่าลูกค้าจะซักผ้านวมหรือจะซักผ้าเยอะๆแบบนี้ก็ได้เลยค่ะและยี่สิบเอ็ดกิโลตัวนี้นะคะเราขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเถิบมาอีกนิดนึงค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะยี่สิบสี่กิโลนะคะไม่ถึง สามหมื่น ค่ะอยู่ที่นี่แล้วค่ะที่ร้านมันทิพย์ทีวีนะคะลูกค้าค่ะเราขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุ้มสุดคุ้มแบบนี้มีที่ร้านมันทิพย์ทีวีเท่านั้นนะคะ และมาที่ตู้เย็นกันต่อค่ะลูกค้าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้า เก้าจุดสี่ คิวนะคะระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้าค่ะลูกค้าค่ะเราขายเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะของแบรนด์ LG ค่ะและก็เถิบมาอีกนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะถ้าใครที่อยากได้ตู้เย็นแบบใหญ่ๆใส่ได้เยอะๆค่ะลูกค้าค่ะและนี่เลยค่ะสิบสี่ คิวค่ะลูกค้าค่ะเราขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะและแบรนด์ LG ตอนนี้นะคะลูกค้าขาฉลองสามสิบเจ็ดปีค่ะลูกค้าค่ะซื้อคู่คุ้มกว่าค่ะลูกค้าค่ะและจะมีสินค้าตัวไหนลูกค้ารอกดไลค์กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวลิเดียจะมาบอกนะคะลูกค้าขาเป็นคลิปต่อไปนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อสินค้าแยกแบบตัวต่อตัวลูกค้ามาที่ร้านพันทิพย์ทีวีเลยค่ะรับรองค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นนะคะลูกค้าขาราคาถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะคะและตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นทั้งแบรนด์ Toshiba นะคะแบรนด์ LG นะคะและใครนะคะที่เป็น เอฟ ซี สองแบรนด์นี้ เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นลูกค้ารีบมานะคะ และที่ลูกค้าเห็นอยู่หน้าเพจนะคะ ลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆลิเดียก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ และใครนะคะที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้คิดถึง pantiptv ค่ะ บ๊ายบาย